สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะเราก็สั่งเต็นท์ใหม่มาอีกแล้ว
ใช่ นี่เลยของ Nature High
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็น Village Suite นะครับ ตัวนี้คือน่าจะเป็นตัวแรกของประเทศไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพอมันเปิดตัวปุ๊บผมก็สั่งมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็นี่เลย สามสิบห้าคูณสามสิบสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ
น้ำหนัก
แล้วก็ สามสิบสามกิโลกรัม กล่องน่าจะโลหนึ่งนะครับ น่าจะเอากล่องออกก็เหลือ สามสิบสอง นะครับ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะครับ
ได้เลย
ไม่ง่ายนะเพราะว่า
แต่มันก็ใหญ่อยู่นะ แล้วก็ดูน้ำหนักเขาสิ สามสิบสามอ่ะ
คือปัญหาของเราตอนนี้ยังไม่เคยเห็นใครรีวิวเลย
เอา
ก็ไม่เป็นไรใช้ประสบการณ์
เดี๋ยวเราจะเปิดโลก
ใช่ อึ๊บโอ้โห เอาล่ะ แม่เจ้า
อุ้ยแต่ถุงเขาสวย
แต่มันดูใหญ่มากเลยนะพี่ฟิล์ม
detail ดี ทุกคนก็คือเมื่อกี้พ่อเปิดออกมาใช่ปะ ดูดิทุกคน เฮ้ย detail ดีอยู่นะ
โอ้ย อ่ะ ลากออกมา
ปาด
โอ้ฟิล์ม ใหญ่ไม่ใหญ่เขามี
ก็คือต้องมารีวิวแบบว่าตรงส่วนกลางแล้วนะ
นี่เขามีล้อให้ด้วย ขอแกะก่อนเลย แต่คือกระเป๋าเขาว่าดูดีมากเลยนะ อ่ะ คู่มือ
รีวิวก็ไม่มีให้ดูด้วย
แกะออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์ เอาเหมือนเดิมของ NatureHike มีให้เสมอ
อ๋อ
ก็คืออันเนี้ยที่สั่งอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเต็นท์สามหลังติดกันเป็นตัว L
อ๋อ
คือที่พ่อชวนว่าเดี๋ยวเสาร์นี้ไปกางเต็นท์กันไหมก็อยากไปกางตัวนี้แหละ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเวลาเราไปกางอ่ะ NatureHike วี สิบสาม มันมีแค่สองห้อง
อ่าใช่
แต่เนี่ยมีสาม
เอ้ยอยากเห็นเลยอะว่ากางออกมาแล้วจะเป็นยังไง
เออ
สามห้อง
ถูก
นี่เต็นท์หรือบ้านเนี่ย
จะบอกว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้แยกโครงเหล็ก
แต่ตอนเนี้ย
เขาจะเป็นแบบเหมือน
หืม
เหมือน วี สิบสาม นั่นแหละ ที่ดูดูในรูปนะ หรือเปล่า
อ๋ออย่างนั้นก็ดูกางง่ายนะ ถ้าพ่อพูดอย่างนั้น
ใช่
นู่น
อ่ะ มา
แม่กำลังเดินมาช่วย
แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เอามา เดี๋ยวเรามาดูเลยมีอะไรบ้าง
การใช้ชีวิตเวลาไปกางเต็นท์ฟิล์มว่าลำบากแล้ว กางเต็นท์รอบนี้อาจจะลำบากกว่าเดิม
มันไม่มีรีวิวไง อันนี้ถุงแรกเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ นี่ เฮ้ย มีเสาให้ด้วย
เฮ้ย
แม่ถึงเอาน้ำมาให้กันเลยทีเดียว เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราต้องแยกออกมาเป็นชิ้นๆก่อน คือบอกก่อนนะ นี่คือการแกะครั้งแรกและยังไม่เคยเห็นรีวิว ถ้ามันผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อน
อือหือ เพราะเรามือใหม่ละ อันนี้ไม่เคยกาง ไม่เคยเห็น อ๋อ ไอ้โค้งที่พ่อบอกแบบว่างัดงัดงัดอะนะนี่ไง
อ่ะ มากลางๆเลย
อุ้ยถ้าเป็นโครงอย่างนี้ หนูว่าที่มันหนักหนักโครงหรือเปล่า
ใช่
อ่ามา
สามสิบสามกิโลนะแม่ อ๋ออันนั้นคือตรงกลางเหรอ
ฮะ
นั่น
ถ้าอย่างที่เราเคยแบบนั่นอ่ะมันจะแยกใช่ป่ะ
อืม
วีสิบสามมัน
ก็คือกลางตรงสนามหญ้านี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคน
ตัวล็อกเหมือนกันนะ
มันใหญ่ไง หน้าบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยไม่น่าพอ
เดี๋ยว ขอตั้งหลักแป๊บนึง
มันต้องจับมุมใครมุมมันดูก่อนไหม
อ่ะ
หรือยังไง
ฟิล์มกำลังหามุมอยู่ว่าเราต้องหันหน้าไปทางไหน
ใช่แม่
นี่คือฟิล์มถอยห่างจากพ่อแม่เยอะมาก เพราะว่าเต็นท์หลังใหญ่
แม่วันนี้ออกไปก่อนเลย
โอ้โห
อ่ะ
โอเค
โอ้ทุกคนดู detail เขา อันนี้คือตรงกลาง
อันนี้เหมือนคฤหาสน์ <laughs> ย่อมย่อม
เออ คฤหาสน์ย่อมย่อม
อ่า
เฮ้ยไม่ธรรมดานะหลังเนี้ย
แล้วราคาเท่าไหร่บอกได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยราคาไม่บอกหรอก
<laughs> อ๋อตัว L ของพ่อก็คือตรงนู้น ช่องหนึ่งตรงนี้ช่องหนึ่งแล้วตรงนี้ช่องหนึ่ง
เอาล่ะ โอเค
สามห้องฟิล์ม
ก็ห้องหนึ่งพ่อแม่ห้องหนึ่งหนูกับน้องห้องหนึ่งของแมว
ห้องหนึ่งของแมวจะเอาแมวมาด้วยใช่ไหม
ต้องมีสักทริป โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมแม่
มาดูมาดูมาดูพาทางนี้ก็ได้ไหม
อ่ะอันนี้พ่อก็กำลังจะตอกสมอนะทุกคน เดี๋ยวให้แม่พาไปเชยชม
นี่ อ่า
ไหน
อันนี้เข้ามาก็จะเจอห้องรับแขก
อ๋อ ห้องรับแขกของเรา อันนี้ก็คือดูจากบล็อกตรงพื้นนะทุกคน เป็นสี่เหลี่ยม
อ่า
อันนั้นก็คือห้องนอนใช่ไหม
ใช่
อันนี้ห้องนอน นี่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็โปร่ง
นอนสองคนพอดีเลย
แล้วห้องนี้
นี่นี่ก็อีกห้องนอน
สองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกก็รวมเป็นสามห้องอะไรจริงๆแล้วแต่ว่าข้างบนที่เป็นแบบนี้ก็คือเรายังไม่ได้คลุมผ้านะทุกคน
ใช่
เขาก็จะมีผ้ามาให้เราคลุมเหมือนกัน อ๋อ อันนี้คือเราก็สามารถถอดออกได้ดิใช่ไหม
ใช่ถอดออกได้
อ๋อ เขาก็จะเป็นตัวล็อกแบบนี้ทุกคน
แล้วก็มีตัวล็อกข้างล่าง
อือฮึ
เป็นมุ้ง เป็นไงดูดียัง
เออ น่ารักดีดูเป็นส่วนตัวนะ เพราะว่ามันปิดกันได้
ใช่ถ้านอนห้องใครของมัน
แต่ก็คือปิดหมดมันก็ยังหายใจได้นะทุกคน เพราะว่าอะไรเนี่ย มันเป็นตะข่าย ไม่ต้องกลัวขาดอากาศหายใจนะจ๊ะ
อืม
หน้าต่างก็ค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้หนึ่ง ข้างหน้าอีกหนึ่ง
ใช่พ่อมันมาต่อชิดแต่หลังคา
แล้วก็อันนี้หนึ่ง มาดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้ก็เปิดได้ อันนี้ก็หน้าต่างอีกแล้ว ก็คือหน้าต่างมีทุกห้อง นี่เลย อุ้ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอ แบบโค้งคร่าวๆเขาอะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าสวยอยู่นะ
สวยสิใหญ่ด้วย
เนาะ
อืม
ไอ้ตัวนั้นน่ะมันต่อซิปหลังคา
แล้วทำเป็นยื่นออกมาใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ก็คือจะมีซิปให้เกี่ยวกับตัวผ้าใบอันนี้นะ นี่
นี่เขาจะมีที่ต่อ tarp ด้วยนะ
ใช่
ถือว่าโอเคมากเลยนะครับเนี่ย นี่
นี่แค่นี้เราก็กางข้างหน้าออกมาเป็น tarp ได้แล้วเนี่ย
มันต่อฝั่งโน้นได้อีก
ใช่แม่
อ่ะต่อ
ถ้าเราไปข้างนอกฟิล์มรู้สึกว่าแบบ tarp อันใหญ่อาจจะไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปกันสี่คนเราอยู่ใต้นี้สบายนะ มันก็จะเป็นล็อกสี่เหลี่ยมอะทุกคน ล็อกแบบอย่างเงี้ย
ไม่ได้แม่มาก่อน
แล้วแล้วเราก็ขึงเสาอย่างนี้เอ้ยเราไม่ต้องท้าไปพอดีเลย
นี่แม่ดูนี่นะเขาจะมีที่ต่อสิบจากตรงนี้ด้วย
ใช่
อ่าแค่นี้ก็ตึงละ
นี่นะครับ
ว้าว
ธรรมดาที่ไหนอะ อันนี้ถือว่าคุ้มค่า เออ
แล้วก็เอาเสามาปักแล้วก็นั่งกินกันตรงนี้ได้เลย
ใช่ ใช่
เนี่ยมันก็เป็น
เฮ้ย
มุมเล็กๆที่เราอยู่กันได้สี่คนพอดีนะ
ใช่
อืม
อ่ามาเดี๋ยวมาดู ว่ามีอะไรให้เราอีกนะครับอันนี้คืออะไรก่อน
ผ้าใบปูพื้นหรือเปล่า
ฮะ
ไม่รู้มันเยอะ
แม่ดูในรูปก่อนแล้วมันคืออะไร
เดี๋ยว
อะไรสักอย่างอะ
มันเหมือนฮาร์ปอีกนะเหมือน
นั่นดิ
นี่พ่อก็แกะถุงเสาออกมาแล้วนะคะ มาดูกันว่ามีกี่ต้นฟิล์มว่ามีสี่
อ่ะสี่ต้น
อุ้ยทายถูกด้วยอ่ะ สงสัยเซียน
เดี๋ยวมาดูกันอ๋อฝั่งนี้เขาเขาขึ้นแค่เสาเดียวพี่ฟิล์ม
ใช่ใช่
อยากจะบอกเหลือผ้าอยู่สองผืนไม่รู้จะไปทำอะไร
เออ มีซิปด้วย งง เฮ้ย มันใหญ่เลยอ่ะ สวย
เชือกเส้นหนึ่ง ขอเชือกหน่อย แม่จับเสาไว้เพราะเนี่ย กางง่ายนะน้องๆ วี สิบสามเลยแหละแต่แค่ว่าตอนกางอ่ะให้ดึงคานบนออกมาก่อนแค่นั้นเอง
มันจะได้กระชับแล้วก็กางส่วนอื่นได้ง่าย
แล้วก็ดึงปุ๊บ แม่จับเสาไว้ดีๆ
ตรงๆ
เดี๋ยวคืนนี้พ่อมานอนตรงนี้
ไว้
คอนเทนต์ one day with tent
คนเดียว
เออ
แล้วลูกเมีย
อยู่ที่บ้านไง บ้านห่างกันแค่นี้อยากกินเลยบอกเดี๋ยวเดินมาให้
เออ
มีแต่คนรักอีกละ
ลองไง
อ่ะแม่ปล่อย
เออเนาะถ้าคืนนี้ฝนตกพอดีจะได้รู้ด้วยว่าเป็นไง
รั่วไหม
อ่ะให้ดูมุมด้านหน้านะคะ
สวยสวย
พอมี tarp
คือมุมพวกเนี้ยเขาน่าจะให้ดึงลงมาแหละแม่
อืม
ดึงแล้วก็คล้องฝั่งนั้น
ก็ตรงที่ฟิล์มบอกเมื่อกี้ทุกคนว่าอันเนี้ยต้องเกี่ยวตรงไหน
ใช่ครับ นี่เลย
ฟิล์มว่ามันเกี่ยวตรงมุมเนี่ยข้างล่าง ล่างก็คือตรงข้อ ข้อช่วงตรงนี้ มันจะได้เวลาลูดขึ้นมันจะได้ติดตรงนี้
อ่ะนี่ไงเขาตึงละ
เออ นี่ไง ที่ฟิล์มบอกเมื่อกี้ก็คือมันจะเป็นทรงเนี้ยทุกคน
เดี๋ยวพ่อถอดเองนะ
มันไม่ตรง
เนี่ย
เนี่ย
ปรับสายแล้วค่อยยึด
อ๋อ ไอ้นั่นน่ะมันเอามาสามารถติดตรงนี้แล้วแบบขึงได้พ่อ
อ่ะ อันนี้ตั้งสายหย่อนสายนะครับ
ไอ้ที่ผ้าที่มันว่างๆนี่มันมีซิป
อ่ะ
เอาอันยาว
ก็คือตัวนี้ตัวล็อกเนี่ยเราสามารถดึงได้เห็นไหม
หรือว่าเสาที่ให้มาก็คือเอามาค้ำตรงนี้ต่อ
ใช่เนี่ยมันขึงได้อีกเนี่ย
เอาตรงป้าถ้าเราไปกลางเนี่ยคือเพื่อนบ้านงงแล้วนะ
กดสายลงมา
พับหน้าหลัง
เออรุ่นไหนนะฟิลพ่อบอกว่าคืนนี้จะให้นอนนี่ คอนเทนต์ของน้องฟิล Happy Channel เอาไม่งั้นเขาจะเอาออกมากางข้างนอกทำไม คอนเทนต์ให้ฟิลอะ
มาดูห้องก่อนมาดูห้อง
อ่ามาดูห้องไม่ต้องตาโตมา
จริงปะเนี่ย
มาดู
ได้นะ
จริงเหรอ
จริง
ที่ตึงนะครับพอกดเข้าไป
แม่ฟิลตื่นเต้นใหญ่เลยฟิลบอกอยากอยู่อยากอยู่ เข้าไปดู
มีสองห้อง มีห้องรับแขกเลยนะเนี่ย
ห้องน้ำห้องหนึ่ง
อืม
หาโถเลย
หาโทเลย
นี่ ก็ฟิลยืนได้นะทุกคนเนี่ย
เหมือนกันนะครับ
กินได้
ยืนได้แบบปกติฟิลสูงประมาณร้อยหกห้าเนี่ย เห็นป่ะกระโจมข้างบนมันก็จะยืดความสูงนะคะ แต่ถ้าเทียบจากช่วงแถวๆตรงเนี้ยมันก็ประมาณร้อยสามสิบเซน ก็ยืนได้
แต่ก็ยืนได้
เราเห็นมีอยู่อันนิดเดียวเองนะ
เอารูปคลิปอันนี้ก่อนดิ
อันนี้เดียวตรงไหนอ่ะพ่อแบกมาไม่ได้เนี่ย พ่อต้องแบบว่าเอาขึ้นสกูตเตอร์เลยเนาะฟิลเพราะมันหนักมากใหญ่มาก
แต่เราเห็นไม่ถุงนิดเดียวเองนะถุงสองถุงอะ
แม่ รูดติดไป
ไม่ อันนี้เป็นกล่องนะ
อ้าว เอานั่นแหละเป็น
ผิดอัน
แล้วนี้เหลือทำอะไรอีกเนี่ย
กล่องอะ
เหลือเยอะจัดอ่ะ
สำรอง
หนูว่าอันนี้แบบว่า
เฮ้ย
ดูตรงมุม
อันนี้เป็นเท้าแบบพ่อนั่นมา
ไปแม่ไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาเสาเองเฮ้ย
นี่ไงที่ฟิล์มบอกว่าเสาสี่ต้นเนี่ยแหละเอามาใช้ หนูว่าไอ้ผืนนั้นก็เป็น tarp อีกแหละ
อันนี้คือมาแบบกลางตรงนี้ได้นะคะตรงนี้ใหญ่
ฮะไม่ฟังเหรอ
มี tarp หลายฝั่งอยู่อะฟิลหันไปทางไหนก็เจออะอ๋อตรงนี้ใช้เสาสามต้นเหรอ
เออ
ใช่
แปลว่าสี่ต้นที่ให้มาก็เอามาใส่กับ tarp หมดเลย โครงด้านในก็คือไม่ต้องใส่เสาอะไรเพิ่มเพราะว่าเขามาเป็นโครงแบบนั้นอยู่แล้ว อุ้ยเนี่ยแหละ tarp เนี่ยแหละจบ ประหยัดหลังรถไปได้เยอะนะ อุ้ยแต่ฟิล์มว่ามันใหญ่แล้วมันก็ทรงสวยแล้วมันก็ไม่ได้กางยากอย่างที่คิด ตอนแรกที่คิดว่ายากเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นรีวิวไง พอครั้งแรกปุ๊บรอบหน้าโปรเลยเดี๋ยวพ่อทำคนเดียว
นี่คนอื่นมาดูเราก็ไม่ได้ความ
นี่ให้เทียบความสูงนะคะทุกคนเนี่ย
คือตั้งเสา
ถ้าฟิลยืนหรือว่าพ่อยืนใกล้ๆเมื่อกี้คือมันสามารถยืนแบบไม่ติดหัวเลยนะ เรียบร้อย
บ้านหนึ่งหลัง
ใช่สามห้องนอน ห้องน้ำไปหาเอาข้างหน้า
ศูนย์ห้องน้ำ
เป็นไงฟิลขอสัมภาษณ์หน่อย
ใหญ่
อะไรอีก
มาก ใหญ่มาก
เนี่ย ถ้าเทียบตอนฟิลยืนก็ตามที่เห็นเลยทุกคน พอดีเดะร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบก็คือยืนได้ปกติ
ได้อยู่
อันนี้ก็คือจะเป็นมุมข้างหน้าที่ถ่ายไปเมื่อกี้
ตัวเนี้ยปิกนิกเนี่ย
โอเค
เผามัชเมลโล่
เฮ้ย เขามีไฟ built-in ให้ด้วยเหรอ
ไฟ built-in
นี่ไง
ฟิล์มเห็นหลอดไฟตรงโค้งตรงกลางอันใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ไหม
มันเป็นเหมือนไฟอ่ะ มันเป็นเหมือนปลั๊ก
อ๋อนี่ไงไฟเขามีวิ่งอยู่ตามราง อันนี้จะมีไฟ built-in ให้ด้วยนะครับ แม่มันจะมีทางเข้าของปลั๊กไฟ
จะเข้าตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ นี่
อืม
อ่ะตอบโจทย์และ
อ่า
ทั้งไฟทั้งแอร์
ฝั่ง ฝั่งนี้มีไหมเดี๋ยวเรามาหาดูกัน
นี้จะไฮเหรอ
ใช่ของ Nature High
ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ
มีรูนึงก็ยังดี
อืมแต่ไม่เป็นไรนะ
พ่อเดินเข้าออกเป็นว่าเล่นเขาชอบแล้ว
มันใหญ่จัง เดินหลงนะ
ถือว่าโอเคมากเลยโอเคครับผมตอนนี้นะเราก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่อ่า ตรงมุมพวกนี้มันต้องลงสมอนะครับแล้วก็ยึดผมไม่ได้ยึดนะแต่เบื้องต้นเนี่ยดูแล้วแข็งแรงดีนะครับด้านหน้าเนี่ยคือแบบ หูกว้างนะ เมตรครึ่งได้มั้งเนี่ยจากเสาไปถึงตัวเต็นท์นะครับเมตรเมตรหน่อยๆนะครับ คือสามารถ นั่งทำอาหารทานได้เลย นะครับเหมือน วี สิบสาม เลยนะฝั่งเนี้ยแต่มีห้องแยกนะครับนี่เลย ก็วัสดุเขาก็โอเคนะครับนี่ อย่างเสาเงี้ยตีแบรนด์เลย NatureHike นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเราลงสมอแล้วดึงตรงเนี้ย ผมว่าลมมาแรงๆก็เอาอยู่ นะแม่นะ ดึงขึงให้ตึงทุกตัวนะครับ กว้างนะครับแล้วมีมุมนี้อีก เนี่ยเหมือนตรงโน้นนั่งกินตรงนี้เอาไว้แบบ มุมวางคงวางของหรือนั่งเล่นก็ได้นะครับ แต่ผมเองอ่ะผมมองว่าผมเอาแอร์ไปผมก็จะวางไว้ตรงนี้แหละ <laughs> ใช่พวกกล่องอุปกรณ์เราก็จะวางไว้มุมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่านะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะนี่ เข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นโถงนั่งเล่นละ นะครับแต่เดี๋ยวตอนไปจริงๆเราก็อาจจะเอาอะไรไปปูถูกไหมแล้วก็ปูเสื่อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นั่งเล่นตรงนี้ แล้วนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะฮะ คืออันนี้สามารถดึงให้ตึงได้นะครับเนี่ยปรับให้ตึงนะครับ อ่ะปรับให้ตึงเลยนะครับทุกมุมนะ เนี่ย แล้วตรงนี้มีไฟ built-in นะครับไฟเขาจะอยู่ตามเสานะครับเนี่ยเนี่ยเสาเนี่ย ตรงนี้มีนะครับน่าจะมีไฟแค่ ห้องโถงกลางแน่เลยห้องตรงนี้แหละนะครับ ส่วนฝั่งโน้นน่าจะไม่มีแล้วส่วนด้านในมีอะไรบ้าง ผมแอบเห็นด้านบนนะตรงโน้นอ่ะเหมือนมีที่ให้เกี่ยวไฟหรือเปล่านะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมีตะขออยู่ นะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ อันเนี้ยมีหน้าต่างฝั่งนี้นะครับเปิดได้สองข้างนะครับ แต่น่าจะไม่ใช่เป็นมุ้งนะเปิดแล้วเปิดโล่งเลยนะครับ นี่ อ่ะแม่เข้ามาดูแม่เดือนชอบไหมหลังเนี้ย
ได้ ดูอบอุ่นดี
ห้องนอนต่อไปเนี่ยอันนี้เขาจะมากับตัวเต็นท์เลยนะ เป็นเซตแบบนี้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนหลักเลยนะแม่นะ
ใช่
แล้วก็มีหน้าต่างสามด้าน นะครับแต่ว่าเข้าได้เนี่ยสองฝั่งป่ะแม่ เข้าเข้าจากฝั่งนี้ก็ได้นะ
เข้าได้
ได้ไหมอ๋อได้ได้ได้นี่ไงเขามีซิป เออรูดซิปมาปุ๊บก็จะไปออกฝั่งนี้ได้
อือฮึ
แต่ถ้าพวกเราอยู่กันเองสี่คนเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยเราก็น่าจะไปออกฝั่งนี้
อือฮึ
แล้วน้องฟิลตรงเนี้ย ถ้าปูเสื่อให้เรียบร้อยหนูว่านั่งเล่นกันได้ไหม
นั่งได้
ใช่ไหมแล้วก็ติดแอร์นะครับเปิดแอร์เข้ามานะแม่ให้แอร์หมุนเวียนอยู่ในนี้เนาะ
อืม
ก็เย็นเลยนะเพราะว่านะอยู่สบายแหละ หุยถือว่าดีอ่ะหลังเนี้ยนี่แล้วถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจนะถามว่าสั่งที่ไหนอะไรยังไงนะ contact ขึ้นมาเลยนี่เลยเฟซนี้เลยนะครับติ้งดูแลดีมากส่งของจริงและไวมากนะครับลองทักเข้าไปคุยกันดูนะครับ
ค่ะ ถ้าสนใจ
ถ้าสนใจนะอันนี้เขาไม่ได้จ้างนะ
อันนี้เราซื้อ
ใช่ฮะ
ถ้าบริการดีเราก็บอกต่อ
ใช่เนี่ยสั่งของอาทิตย์เดียวเองได้แล้วแม่
ค่ะ
ถือว่าดีมาก นี่ก็จะเป็นเต็นท์อ่า NatureHike Suite ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ออกมาล่าสุดเลยนะ
อือฮึ
ก็ถือว่าดีอ่ะ แม่เดือนบอกว่าชอบ
ถูกใจหลังใหญ่
อ่าโอเค แล้วน้องฟิลโอเคไหมคะ
หลังใหญ่มากเดินสะดวกไม่ต้องก้มแล้ว
เออใช่ชอบตรงนี้เลยอย่างก็คือห้องเยอะขึ้นเราวางของภายในได้เยอะขึ้นไม่ต้องแบบ มันต้องต้องมานั่งคิดว่าแบบเอ๊ะอันนี้วางไหนดีวางตรงไหนอะไรเงี้ยฟิลรู้สึกว่ามันโอเค
ใช่แล้ว แล้วตรงเท้าเขาคือมันสูงเห็นไหม
อ่าไม่
อืม
มันเดินแบบ
ต้องเหนื่อยบ่อยๆไง
ไม่ต้องก้มอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะแม่แม่ลองเดินเข้าไปดู
แต่ถึงเราจะมีสองห้องอะยังไงหนูก็นอนกับแม่เหมือนเดิม
อี
เนี่ยก็อย่างฟิล์มกับพ่อสูงร้อยหกห้าถึงร้อยเจ็ดสิบเซนก็เห็นปะ
พ่อร้อยเจ็ดสิบไม่ไม่โดน
อ่า
เหลืออีกประมาณเกือบสิบเซน
ใช่ครับก็เนี่ยเรานั่งทำกินกันตรงนี้ได้เลยแม่
ใช่
ตอบโจทย์หลังนี้แต่ต้องไปกางจริงหน้างาน
ว่ามันจะตอบโจทย์จริงๆไหม
ต้องลองดูว่าจะเป็นไง
อ่าคือกางแค่เนี้ย
ต้องเอาของเข้าก่อน
ใช่แล้วจัดแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย
อือฮึ
พ่อถือว่าเป็นเต็นท์หลังหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยแหละ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงแล้วก็ เขามี tarp ให้ด้วยก็สำหรับคลิปนี้นะ NatureHike Suite ใช่ไหมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ผลิตแล้วก็นำเข้ามาขายในไทยนะครับพ่อไม่แน่ใจว่าพ่อเป็นคนแรกเลยหรือเปล่าที่สั่งเข้ามานะครับอาจจะงงๆตอนกางนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันกางไม่ได้ยากหรอกงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวเก็บก่อนนะครับ
อ้าวนึกว่าพ่อจะนอน
โอเค
ไม่ไม่ไม่นอนไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าแถวนี้
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย